ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะครับ ก็จะมาชี้แจงเรื่องของความเป็นเอกภาพ ของการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำโขง ซึ่งจริงๆแล้วลุ่มน้ำโขงเองได้มีความร่วมมือใน สี่ ประเทศคือตอนล่าง มากกว่า ยี่สิบ ปี แต่เนื่องจากการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำโขงจะอาศัยสี่ประเทศอย่างเดียวไม่ได้ จะต้องอาศัยความร่วมมือจากประเทศตอนบนก็คือจีนแล้วก็พม่า ด้วย ซึ่งความร่วมมือจีนกับพม่า ก็เลยนำไปสู่ความร่วมมือของกรอบล้านช้างแม่โขง ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี ห้าเก้า เป็นต้นมานะครับเราเริ่มมีการประชุม สาม ครั้ง นะครับ มีการออกปฏิญญาสานย่านะครับ ซึ่งมีการประชุมครั้งนั้นก็คือที่ประเทศจีน แล้วมีครั้งที่สองก็มีการประชุมที่กรุงพนมเปญ มีปฏิญญาพนมเปญและครั้งที่สามล่าสุดนะครับที่ จริงๆแล้วสปป.ลาวจะเป็นเจ้าภาพ แต่เนื่องจาก วิกฤตการณ์โควิด จึงทำให้มีการประชุม เป็นครั้งที่สามผ่าน video conference ในการประชุมทั้งสามครั้งนะครับเห็นว่าเริ่มมีการยกระดับ ความร่วมมือการบริการน้ำของแม่น้ำโขงให้เป็นระดับชาติ แล้วเริ่ม ให้ความสำคัญกับการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารมากขึ้น เห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มีการกล่าวถึงเรื่องของความ มุ่งมั่นในการรักษา ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในลุ่มน้ำแม่โขงเองไม่เพียงแต่ไทยเท่านั้น ก็จะรักษาเอาไว้เพื่อ การบริการน้ำอย่างยั่งยืน ซึ่งจะเห็นว่าไทยเองนะครับริเริ่มในการติดตามประเมินผลความร่วมมือด้านการบริการน้ำในพื้นพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ โดยการขยายความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมเป็นประโยชน์ต่อประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณลุ่มน้ำโขง ซึ่งพัฒนาร่วมกับประสบการณ์และรูปแบบการดำเนินงานที่ดีของกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ เอ็ม อาร์ ซี อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเห็นว่าไทยเองมีความจริงใจ นะครับในการแก้ไขปัญหาการบริการน้ำในแม่น้ำโขงนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับประเทศ จีนเองโดยท่านนายกรัฐมนตรีของจีนก็ได้หยิบยกข้อเสนอขึ้นมาเพื่อที่ผลักดันความร่วมมือด้านการ จัดการน้ำไปสู่ระดับใหม่ โดยที่จีนได้มีความยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับประเทศต่างๆอย่างเต็มที่เริ่มตั้งแต่จีนจะแบ่งปันข้อมูล อุทกวิทยาของแม่น้ำล้านช้างตลอดทั้งปีให้กับประเทศในลุ่มน้ำโขงและร่วมกันสร้างแพลตฟอร์มนะครับแบ่งปันข้อมูลสำหรับความร่วมมือด้าน ทรัพยากรน้ำนะครับเพื่อตอบสนองต่อการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง ซึ่งจะเห็นว่าในช่วงประมาณสองปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีการให้ข้อมูล มาตามลำดับ มีการประชุมระดับรัฐมนตรี ซึ่งจริงๆแล้วนะครับการประชุมในเครือของกรอบความร่วมมือแม่ช้างล้านช้างแม่โขงเนี่ยนะครับกระทรวงการต่างประเทศจะเป็นหลัก จะมีประเด็นนะครับที่เข้าข่ายเรื่องน้ำเนี่ยหนึ่งประเด็นที่คิดว่าเป็นประเด็นที่สำคัญ ทำให้มีการประชุมระดับรัฐมนตรีด้านน้ำเข้ามาหนึ่งครั้ง ที่จีน ประเด็นนั้นมีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู กันเพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร จาก การให้ข้อมูลเพียงฤดูฝนอย่างเดียว นะครับเป็นทั้งปี และเริ่มมีการให้ปริมาณน้ำที่ไหลผ่าน ท้ายเขื่อนจิงหง ของจีนนะครับให้กับประเทศไทยและประเทศในแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามเป็นต้นมาในฤดูแล้งด้วย ซึ่งทำให้เราเนี่ยทราบความเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำ แค่นี้ยังไม่พอครับ สิ่งที่เราต้องการเรียกร้องต่อไปก็คือ ขอให้ประเทศต้นน้ำได้แจ้งแผนการ เปิดปิดลด หรือว่า ขยาย การเปิดน้ำให้กับประเทศข้างล่างทราบด้วย เพราะการบริหารจัดการน้ำจะไม่สามารถทำได้ อย่างเป็นรูปธรรมหากว่ามีการ รู้จากระบบอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งเห็นว่าที่ผ่านมานะครับปีแรกที่เรารับข้อมูลข่าวสารทางจีนเองก็ได้ข้อมูลมาล่วงหน้าประมาณ สี่ห้า วัน นะครับ วิกฤตการณ์ที่ผ่านมาเห็นว่าวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานี้นะครับ เขื่อนจิงหงก็ส่งรายงาน ปริมาณน้ำที่ลดลงไป นะครับมีแนวโน้มลดลงไปนะครับสองวันละ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แต่จากนั้นมาปั๊บเนี่ยกระแสน้ำหรือระดับน้ำก็สูงขึ้นเล็กน้อย จนกระทั่งมาวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม ต่อเนื่องวันที่หนึ่ง นะครับท้ายเขื่อนจิงหงเองมีการลดการ ระบายน้ำลงอีกเกือบเกือบพันลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงท้ายเขื่อนจิงหงลดทันทีประมาณหนึ่งเมตร และในขณะเดียวกันนะครับ ที่สถานีวัดน้ำที่เชียงแสน นะครับ ก็ลดลงมาหลังจากนั้นประมาณสักหนึ่งวัน หรือยี่สิบสี่ชั่วโมง ซึ่งจะเห็นว่าการลดน้ำดังกล่าวนะครับทางสทนช.เองได้มีการติดตามมาตามลำดับ แล้วก็มีการแจ้ง ไปยังแปดจังหวัด ของประเทศไทยโดยออกประกาศ ผมเองก็ได้มีการแจ้งนะครับเป็นลักษณ์นะครับไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดและเรียนไปยังท่านปลัดจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็ปลัดโทษทีปลัดกระทรวงมหาดไทยด้วยและที่สำคัญก็คือได้มีการส่งข้อมูลดังกล่าวนะครับถามกลับไปยัง จีน ว่า สิ่งที่ลดลงในขณะนี้เป็นเพราะอะไร เนื่องจากว่าปีก่อนโน้นนะครับจีนจะบอกมาก่อนว่าจะลดล่วงหน้าแบบนี้แต่ปีนี้กลับเป็นว่าไม่มีเวลาบอก ทำให้เราเตรียมตัวอาจจะไม่ทัน นะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์น้ำในปัจจุบันเนี่ยทำให้ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยวิกฤตนักเพราะว่าระดับน้ำปัจจุบันก็อยู่ระดับไล่เลี่ยหรือสูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย ก็ยังเป็นผลดีอยู่ ซึ่งเราเองก็พยายามที่จะสร้างความเข้าใจกับประเทศจีน และทางสปป.ลาวด้วย นะครับเพราะว่าน้ำไหลออกเขื่อนจิงโหงมาแล้วปั๊บเนี่ยยังมีเขื่อนชัยบุรีดักรออยู่ด้วยด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องการทราบทั้งสองเขื่อนด้วยซึ่งอันนี้เองฝ่ายสทชเองซึ่งเป็นหน่วยงานหลักนะครับในการที่เจรจาเรื่องของข้อมูลน้ำเนี่ย จึงจำเป็นต้องอาศัยช่องทางทุกช่องทาง ตอนนี้มี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับจีนมี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับหลายๆหน่วยงานขึ้นมาเพื่อที่จะ หาข้อมูลมาได้ทุกๆมิติ รวมถึงความร่วมมือกับต่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกาด้วย เพื่อที่จะมีการตรวจสอบข้อมูลให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุดเท่าที่มากได้ แต่เหนือกว่านั้นนะครับการสร้างความเข้าใจ ระหว่างประเทศจึงเป็นสิ่งสำคัญมาก เราจึงมีการศึกษาร่วมกัน ระหว่างจีนกับไทยหรือแม่โขง แล้วก็มีการศึกษารวมถึงมีการเจรจาถึงแนวทางการกำหนดการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารร่วมกันว่าจะเป็นแบบไหนเราก็อาศัยสำนักงานคณะกรรมการ ลุ่มน้ำโขงฝ่ายเลขานุการที่ตั้งอยู่เวียงจันทร์นะครับช่วยเป็นแกนกลางทำให้ ในขณะเดียวกันไม่ว่าจะเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงในแม่น้ำโขงเราได้มีการส่งข้อมูลให้กับกระทรวงการต่างประเทศ ให้กับกระทรวงพลังงานให้กับกระทรวงคมนาคม เพื่อที่จะบอกว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเดินเรือ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของระบบนิเวศ ซึ่งทำให้ประชาชนของเราเองนะครับรับทราบข้อมูลก่อนแล้วมีการคาดการณ์ด้วยว่ากระแสน้ำหรือระดับน้ำที่ลดลงมาจากเขื่อนจิงหงนั้นจะกระทบกับเชียงแสนจะกระทบกับที่ นครพนมนะครับหรือไปโน่นนะครับอุบลราชธานีเมื่อไหร่ แล้วก็มีการ บอกข้อมูลข่าวสารไปตามลำดับ ต่อไปนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือเรื่องของการขอข้อมูลที่ จำเป็นล่วงหน้า นะครับแล้วก็สาเหตุด้วยเพื่อที่จะบอกกับประชาชนของเรานะครับว่าน้ำจะลดลงขนาดไหนบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่อยากจะเรียนว่าเราไม่ได้นิ่งนอนใจนอนใจนะครับเราสร้างความสมดุลในการบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำแม่โขง หลายๆมิติด้วยกัน เบื้องต้นเรามี เอ็ม อาร์ ซี เอส ก็คือฝ่าย Secretariat นะครับเป็นแกนกลางในการเจรจาอันที่สองมาในกรอบของ เอส เอ็ม เอ ซี ซึ่งประเทศไทยเป็นผู้ริเริ่มก็อาศัยกรอบนี้เป็นผู้เจรจาเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินเรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งมีความสำคัญมากเพราะฉะนั้นทางสทนชเอง ได้มีความบูรณาการร่วมกับหลายหน่วยงานเพื่อให้ หลายหน่วยงานได้ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงถึงกลไกในการเจรจาเพื่อที่จะให้น้ำในแม่น้ำโขงนะครับมีความเป็น เสถียรมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่น้อยกว่าสิ่งที่เคยเกิดในอดีตอันนี้คือประเด็นที่อยากจะขอเรียนให้ทราบนะครับในขณะเดียวกันนะครับทั้งสี่ประเทศเองก็ได้มีมติร่วมกัน ที่จะติดตั้งสถานีวัดน้ำ ท้ายเขื่อนจิงหงด้วย เพื่อเป็นการตรวจสอบ นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าระดับน้ำที่เราวัดไม่เกิดข้อผิดพลาด นะครับแล้วนอกจากนี้ก็จะมีระบบดาวเทียมในการติดตามตรวจสอบปริมาณน้ำที่ไหลในแม่น้ำให้เกิดความชัดเจนมากขึ้น เห็นว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับความร่วมมือแบบฉันพี่น้องความจริงใจซึ่งกันและกันมิตรภาพต่างๆไม่ใช่อยู่เรื่องน้ำอย่างเดียวอาจจะอยู่หลายๆด้านหลายมิติเราจึงต้องเพิ่มช่องทางในการเจรจาเพิ่มช่องทางในการที่จะพูดคุยเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำและส่วนอื่นๆที่เป็นส่วนประกอบด้วยนะครับเพื่อให้เสริมคุณค่ามากขึ้นเนี่ยเป็นไปในทางทิศทางเดียวกันอันนี้ก็สิ่งต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้นะครับเราได้กราบเรียนไปยังกระทรวงต่างประเทศกราบเรียนไปยังท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการลุ่มน้ำโขงฝ่ายไทยให้รับทราบและท่านก็ยังยืนยันว่าเราก็คงต้องมีการติดตามตรวจสอบนะครับแล้วก็มีความร่วมมือกับทุกประเทศโดยเฉพาะที่จีนลาวและแม่โขงทั้งหมดนะครับเพื่อการบริหารจัดการน้ำแม่โขงอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ